สวัสดีค่ะ รวมรถมือสอง jk แนะนำให้ชมกับรถสวยสภาพดีนะคะ คันนี้เป็นรถบ้านค่ะ เจ้าของขายเอง Nissan Sunny Super Saloon ค่ะ รถตัวTopปี ศูนย์หนึ่ง มีดิสเบรกสี่ล้อ มี เอ บี เอส นะคะ เครื่องยนต์ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี ค่ะ รถสภาพเดิมๆนะคะ เครื่องดี เกียร์ดีค่ะ เกียร์ออโต้ รถไม่เคยติดแก๊สค่ะ เชื้อเพลิงเป็นน้ำมันล้วนนะคะทุกท่าน เอกสารมีให้ครบนะคะ รถสวยพร้อมใช้เลยค่ะ พวงมาลัย power นะคะ ขับดี อัตราการเร่งดี เหยียบพุ่งๆ ภายในเป็นเบาะหนังเดิมๆค่ะ สวยสะอาด มีจอเล่นเพลง ลำโพงดังดีค่ะ เสียงใสๆ ฟังเพลงเพลินๆนะคะทุกท่าน แอร์เย็นค่ะ รอบเครื่องเดินนิ่งๆนะคะ ไม่ซดน้ำมันค่ะทุกท่านประหยัดมากๆ คอนโซลหน้าสวยไม่มีรอยแตกหัก ภายในเบาะหนังสภาพดีค่ะ เหมาะสำหรับท่านที่ต้องการรับรถไปใช้งานนะคะ คันนี้เจ้าของดูแลไว้ดีมากๆค่ะทุกท่าน เดินทางใกล้ทางไกลไปกันได้สบาย ไม่งอแงไม่จุกจิกค่ะ มีประกันชั้นสาม มีกล้องหน้า มีกล้องหลัง ภาษีพรบปี หกเจ็ด นะคะ ไม่เคยขาดต่อค่ะ รถถูกต้องตามกฎหมายนะคะ แต่เน้นไปตามสภาพค่ะ ไม่มีการย้อมแมวนะคะ ราคาคันนี้ หกหมื่นห้าพัน บาทค่ะ เอาไปใช้งานวิ่งทางใกล้ทางไกลไปได้เลยนะคะ รถสภาพดีไม่มีชนหนัก สีเดิมๆบางๆค่ะ มีริ้วรอยบ้างนะคะ ตามกาลเวลาค่ะทุกท่าน ท่านใดสนใจรถยนต์คันนี้นะคะ ท่านสามารถติดต่อเข้าชมตัวรถได้แถวลาดกระบังค่ะ มีเบอร์โทรเจ้าของใส่ไว้ให้ใต้คลิปนี้ด้วยนะคะ ไปทดลองขับหรือว่าขอรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ติดต่อโดยตรงได้เลยค่ะ สำหรับกรณีการเดินทางไปชมรถนะคะ กรุณานัดหมายล่วงหน้าค่ะ ในพื้นที่ใกล้เคียงนะคะ มีบริการขับส่งได้ค่ะในวันหยุดงานนะคะ สนใจทักไปคุยก่อนได้ค่ะ ตามเบอร์โทรในคลิปนี้เลยนะคะ สำหรับวันนี้แอดมินขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ